ท่านผู้ชม
สีเหลืองทองเลยแหม่ลิน
วันนี้ป้าแมงพาท่านผู้ชมลงสวนอีกแล้วนะคะ เด็กๆเขาจะเก็บแตงค่ะ แตงเยอะเลยนะคะ ดูดกค่ะ เก็บแตงนะคะ
เก็บรอบที่ไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
เขาเก็บรอบที่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้หลาย <laughs> ครั้งที่สี่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> รอบที่สี่แล้วค่ะท่านผู้ชม
รอบที่ห้า
ได้เก็บไป
ใช่แล้ว
ใส่บาตรด้วย
ตอนนั้นลูกเก็บกับแม่ไง
เห็นไหม นั่นน่ะลูกนั่นไงยังมีอยู่นั่น
อ๋อ
เห็นไหม
อดินบอกรอบที่ห้าแล้ว
รอบที่ห้าแล้วใช่ไหมลูก โอ้ หลานบอกรอบที่ห้าแล้ว มีอีกโต๊ะอีกอีกเนี่ยลูกตรงนี้เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ยังลูกเล็กอยู่เลย
ได้อยู่ลูก มันเดี๋ยวมันแก่ โอเค
อันนี้เหรอ
อันนั้น เออ นั่นแหละ แก่แล้วลูก แก่แล้ว พอได้อยู่
อันนี้ยังไม่ได้อันนี้ก็ยัง
หาหน่วย
อันนี้ อันนั้นยังเล็กอยู่
หุ่นไปฟังหุ่น
ฝั่งโน้นนู่น เห็นไหม
โอ้สีนี่ แผงอย่างก็เป็นสีนี่วะ
<laughs> เกลี้ยง ดูแตง ดูแตงนี่ไม่เหมือนกับเอ่อ
อันนี้เริ่ม
ลูกอื่นนะคะ นี่เห็นไหมสามลูกนั่นน่ะ
มันคายแล้วดอกเห็นว่ามันเป็นขน
เป็นสีนวลเลยนะคะ
มันเป็นอย่างผู้ชาย
ผิวเกลี้ยงค่ะ
มันเป็นขนดอก
อือฮะ
มันขั้นไข่
นั่นไง ตัดอันข้างล่าง นั่นแหละ ข้างล่างลูก ข้างล่างกับลูกกลางก่อนก็ได้ลูก ถ้าไม่ตัดหมดน่ะ ถ้าไม่ตัดหมดเดี๋ยวมันก็แก่ลูกบอกว่าจะตัด
อยากจับมันอุ้ยมันมี
โอ้ ดูตรงนี้นี่
มันมีหนามเนี้ย
ตรงถัดมาน่ะลูกเห็นไหม โอ้เห็นไหมท่านผู้ชม
นี่บ่
ดกมากเลยแตง เออ
อันนี้ยังไม่ได้
ข้างบนได้ไหมอ่ะลูก ยังไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ย
อืม
เอาไว้ก่อน
เออ เอาไว้ก่อน เอาเลือกเก็บค่ะท่านผู้ชม เราไม่ได้ไปเก็บไปขายเนาะ เราเก็บไปกิน ก็เอาแต่พอกิน
อะไร เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
อันนี้อย่าไปจับหัวนะลูกมันสีห่วง นั่นไงตรงนี้อีกลูกตรงโคนตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ ตรงนั้นน่ะ เออ ตรงนั้นแหละ ตรงมือลูกจับลงไป
เอาเห็นละ
เออ นั่นแหละ <laughs> ได้ ได้ แล้วอีกข้างบนนู่นเห็นไหม เห็นไหม พิงเสาอยู่นั่น
โอ้ดอกใหญ่เลย
สีขาว
อืม
ตรงนั้นอีก นั่นแหละ ผักปลอดสารพิษค่ะท่านผู้ชม ปลอดสารค่ะ ปลูกแบบบ้านๆ ดูแลแบบบ้านๆ ง่ายๆค่ะ
โอ้เห็นไหมมันเริ่มมีตัวมาเจาะมาแล้วนี่
เออ มีแมงนั่นแหละ
อืมอืม
เพราะว่าเราไม่ได้นั่น
อืม
จิเมโตได
เราไม่ได้ฉีดยา
จิเมโจได
เบิ่งทัวดู
ลูกที่นอนอยู่ตรงนี้นี่ อีกลูกนี่ลูกเล็กตรงนี้เอาได้แล้วเนี่ย
จ้า น้องจิเมโจได
นั่นแหละ ข้างล่างอ่ะ เออ นั่นแหละ เอามากินเถอะเนี่ย ตรงนั้น นั่นแหละ
น้องจิเมโจได นะเมื่อกี้
อืม โอเคนะ
อุ้ยนั่นน่ะเห็นปะ
โอ้มันนอนนอนพื้น
ไหน
เห็นไหมคะท่านผู้ชม ดู โอ้ยโอ้มี
นอนที่ไม่จะได้
เห็นมีหนอน มีตัวแมลง
ที่ไม่จะได้
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โบเลย
ไหนลองตัดดู
ไม่ได้เก็บนานมันเข้ามากิน
ตัดดู
ที่มันนอนที่มันอยู่พื้นดินค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม
อืม
ก็ ผักปลอดสารเนาะไม่ได้ฉีดยา
เอาทิ้งเลย
ทีม
อะไร โอเคค่ะ คลิปนี้เก็บแตงนะคะป้าแมงก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ไหนอาลินไหนย่าดูแตงสิให้ท่านผู้ชมดูแตงสิ
เอาแตงให้ย่าดูหน่อย
นี่ไง ค่ะท่านผู้ชมก็ว่ากำลังพอดีกินค่ะ โอเคค่ะ
ทั่วบ่เก็บเลยบอกพ่อแม่
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ